เต้นสวัสดีก่อน
ครับ
สวัสดีครับก่อน
ก้มสวย
ร่วมด้วยเออน่ารักน่ารัก
รอรอรอ
รอรอรอ ตาหวานตาหวาน โย่ เต้นก่อนเอามือออกมือออกเออเต้นเต้นเต้น
แก้วไว้
เอาแก้ววางไว้เอาแก้วมาแก้วมา
เอาเต้น
เอาเต้นก่อนเต้นก่อน จริงเจ้าจริงจริงเจ้าจริงจริงเจ้าจริงจริง จำบึดตึงบึดจำบึดจำบึด กงกงด้วยกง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 ก่อน
ออกมาทำดี
กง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  เต้นเต้นเออเออ เจ้าจริงจริงเจ้าจริงจริง บึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด